สวัสดีครับฟูจิครับเคล็ดลับอายุยืนแบบหมอญี่ปุ่นนะครับรู้ไหมว่าในวัย หกสิบ กับใน ยี่สิบ เส้นเลือดเราจะลดลงเพื่อนๆรู้ไหมว่าเส้นเลือดมีไว้ทำอะไรเส้นเลือดมีไว้ลำเลียงเลือดเลือดมีหน้าที่อะไรส่งออกซิเจนส่งสารอาหารให้ทั่วร่างกายถ้าเส้นเลือดลดลงทำให้เรามีโอกาสที่แข็งแรงน้อยถ้ามีการไหลเวียนของเลือดน้อยนะผิวก็ไม่ดีแล้วก็อาจจะมีโรคอะไรต่างๆมากมายเกี่ยวกับเส้นเลือดเอ้าแล้ววัย หกสิบ กับวัย ยี่สิบ จะเพิ่มเส้นเลือดได้ยังไงคำตอบคือวันก่อนมีคลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ดูแล้วใครเคยดูบ้างใครจำได้บ้างครับก็คือวิธีการเพิ่มเส้นเลือดครับเอ้าวัย หกสิบ กับวัย ยี่สิบ เส้นเลือดเราต่างกันเลยนะครับแต่กราฟที่เคยให้ดูไว้นะครับกราฟที่บอกไว้ก็คือวัย ยี่สิบเนี่ยจะมีเส้นเลือดประมาณนี้ หกสิบเนี่ยเหลือประมาณนี้เหลือครึ่งเดียวนั้นเอ้าเส้นเลือดมีการเพิ่มมีการลดเหรอใช่ครับตรงนั้นเขาเรียกว่าเส้นเลือดฝอยครับเส้นเลือดฝอยมันจะมีเส้นเลือดที่ลดลงครับเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไม่ถึงก็คือปลายเท้ากับปลายนิ้วหรือผลปลายต่างๆนี่จะน้อยครับดังนั้นวิธีการก็คือการอย่างนี้ฮะนะฮะรีดรีดนิ้วอย่างเงี้ยฮะดันนิ้วเนี่ยเห็นไหมมันจะแดงขึ้นเนี่ยตรงนี้พอเลือดไปเลี้ยงไม่พอเนี่ยมันก็จะมีโอกาสป่วยได้เห็นไหมพอเรารีดไปเนี่ยนิ้วมันจะแดงเลยเห็นไหมให้เรารีดบ่อยๆฮะรีดบ่อยๆนะฮะรีดเยอะๆนะนี่คือเคล็ดลับสำคัญมากครับรีดแบบนี้ฮะรีดแบบนี้ฮะรีดบ่อยๆนะแล้วก็มีการนวดบ่อยบางคนบอกชอบนวดบางคนบอกไม่ชอบนวดเพื่อนๆชอบไหมครับผมเนี่ยนะฮะชอบนวดมากนะการนวดก็คือการทำให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีครับถึงบอกไงว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแต่บางทีการออกกำลังกายบางทีไม่ได้ใช้ส่วนบางส่วนเท้าก็เหมือนกันนะเท้าเนี่ยผมขออนุญาตนะยกเท้ายกมาอย่างเงี้ยฮะรีดรีดไปนะฮะรีดไปทางปลายนิ้วรีดอย่างเงี้ยนวดให้เลือดเนี่ยนะฮะมันไหลไปตามเท้าปลายเท้าอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยนะดันไปดันไปด้วยลองนวดดูนะฮะมันจะรู้สึกสบายตัวมากนะเวลาเราอาบน้ำของญี่ปุ่นเนี่ยธรรมดาแล้วจะมีการอาบน้ำแล้วก็นวดในอ่างอาบน้ำการอาบน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับบอกว่าเป็นการเติมออกซิเจนเข้าไปในผิวด้วยออกซิเจนไม่ได้หมายถึงว่าเข้าไปในร่างกายอย่างเดียวนะมันเข้าไปในผิวในที่ต่างๆได้ด้วยแล้วที่อาบน้ำก็จะมีการนวดแบบนี้ครับถ้าเป็นไปได้ทุกวันนะฮะเส้นเลือดเราก็จะกลับมาใหม่ได้ทางคุณหมอนักวิจัยก็บอกครับว่าเส้นเลือดน่ะมันจะลดลงแต่เราสามารถเพิ่มได้อายุเท่าไหร่ก็สามารถเพิ่มได้ก็เป็นข้อที่ดีนะครับเมื่อเรามีเส้นเลือดที่ไหลเวียนได้เยอะก็จะลำเลียงออกซิเจนหรือสารอาหารได้เยอะนะนวดที่หูนวดที่ผิวนวดเนี่ยตรงนี้ก็บอกว่าอย่ากดแรงนะฮะมันจะมีต่อมน้ำเหลืองด้วยนะมีการนวดแบบนี้ครับแบบนี้นะฮะครับ ลองไปนวดดูนะครับนี่นะครับก็คือการเพิ่มเส้นเลือดให้กับตัวเราเองนะฮะขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงมีความสุขร่างกายเรามีค่าขนาดไหนเท่ากับว่าคุณใส่ใจขนาดนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายคุณมีค่ามากๆคุณก็ใส่ใจกับร่างกายคุณเยอะๆนะครับอย่าใส่ใจกับการล้างรถเยอะอย่าใส่ใจกับการดูหนังเยอะไปใส่ใจกับร่างกายของคุณบ้างเพราะร่างกายคุณมีแค่ชิ้นเดียวมีแค่อันเดียวใส่ใจเยอะนะครับขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงครับบ๊ายบาย